ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมัง
ปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติปาตา
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังปฏิยามิ
กาเมสุมิจฉา
จาราเวระมณีสิกขาปะทังสมา
สียปัญญาติปุคลปัญญาติเกภาวะรินะธรรมโมเจตนาภาอนิยโตปฏิปันนโกคะเลติโตอะระหะ อรหันตายปฏิปันโน ปุคโลอุปราปฏิสาธิกาทปรมา เสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอา สนาญาสมิงธรรมเยโลกุตลังชานังภาเว
คุณอนันต์ ภูติกชกรนะครับกรรมการบริษัท พี บี เอ เอสเตท จำกัดลำดับที่สองขอเรียนเชิญคุณอเนกภูติกชกรกรรมการบริษัท พี บี เอ เอสเตท จำกัดลำดับที่สามขอเรียนเชิญคุณประชากิ่งกระจรสมาชิกสภาเทศบาลเมืองพระประแดงและลำดับสุดท้ายขอเรียนเชิญคุณศรีวิชาสายวงศ์นะครับ
ครับจบแล้ววางขวามือสายโยงครับ
ทั้งสี่ท่านขอเรียนเชิญขึ้น
ครับพนมมือไว้ครับ
นิจจา เอวะเมวะอิโตตินังเวตานังอุปกาติธัมโมจายานิทาติโตเปตังปสุตังอนาปราลายันตุสาปเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภาเวนัสตาโสติภาวันตุเต
มโนครับขอเรียนเชิญสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
มามาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวภาพนิ่งอีกที